สวัสดีครับ ผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาเด้อมื้อนี้ก็มามาบ้านหวยแรงเนาะ มาบ้านหวยแรงมาซื้อเห็ดน้ำเฒ่าแม่เลาะสายทาง อ่านี่ละเพิ่นไปเก็บมาจากภูเม็งบ้านหวยแรง อันตำบลหยังก่อนแม่
คำแค้น
ตำบลคำแคนอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่น เออผู้ปาดขากับปาดเอาบัดเนี่ย
อืม
อ่าเด้อบัดเนี่ยเด้อโอ้มางามคักเถอะเนาะบัดนี้
ผู้กวยหลานกับกวย
ผู้ไปหลานก็ไปเต่าพอผู้นอนอยู่อูแล้วก็นอนบัดเนี่ยเอา
อ่า
เอาว่าเป็นหยังดอก อ่าซื้อซ่องก็สิเอาให้เบิ่งละพอ
อ่า
เออก็สิซื้อเห็ดน้ำอยู่
เออค่ะแต่ว่า
อ่า
โอ้บัด
ได้ออก
มันงามกระดอกกระเดียที่เห็ดเนาะโอ้ยพ่อยกูเอ้ยบัดนี้
ออกมาซื้อ ออกมาซื้อน้ำแม่
งามค่ะงามแม่หัวตะออกเลยแม่
เออ งามคักงามเนี่ย
ว่า
ไปงานศพ
อยู่โทรศัพท์
อืม
มาแต่บ้านพี่น้อง
งามงามโทรศัพท์งามอีหลีเนี่ย
เออ
โทรศัพท์เรางาม
เราถ่าย
เออนะโอ้ผลเด้อ โอ้ขออนุญาตได้แม่โอ้งามหลายซื้ออะไรเฮ็ดล่ะบ่ซื้อจังไดไทยปานนี้ต้องซื้อตัว
ง่ายปานนี้ต้องซื้อเอาตัวนั้น
ซื้อตัว
ซื้อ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 
ซื้อได้เออ
เอาผู้ใดเด่น
เออ
ของนาง
นั่งก็ได้งาม
เออ
คนกะ
แต่ถ้าตี
มาเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวใหญ่มาตั้งพี่ก่อน เออ
ง่ายไปจานละ
เดี๋ยวจะเฝ้าซื้อไทยก่อน
จานละร้อย ไป
อ่าเส้นนี้ออก เส้นนี้ไปหน้องสองห้องแล้วก็ไปอัน
เอาท่านนั้นไปค้ำแค้นหลอนม่วงต้นแม่
ไป เอ่อคำแชนดวนมงเนาะเส้นนี้ออก เส้นออกแจ้งข้อเนาะแจ้งข้อไปชัยภูมิ เด้อบัดนี้กะเฮ็ดอยู่ฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่ทั้งนี้ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยากมาแวะก็มาแวะได้รอสายทางเด้อบ้านห้วยแดงเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางออกไปน้องต้องห่วง
เออทางออกไปน้องสองห้อง โอ้
บอก
ปุ่นเฮ็ดบัดนี้
ว่าอยู่ทางโค้งหวยแรงมาเอาตัวบักโยมมาเสีย
เออ เอา
อยู่รอต้นมังยมเด้อ
จะว่าตัวบังยมดอกเพิ่นบ่จักดอกรอสายทาง
นี่ในต้นมังยมมองทางโค้งน่ะ
เออ งาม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  สีแดงจึงครึ่งเลยบ่เนี่ย โอ้งามอีหลีอ่ะเห็นแล้วอ่ะ สั่นตัวเอาไปอีกบ่เนี่ย เออ โอ้นี่ก็เห็นมันงามก็เลยขอไทยพ่อแม่ขันดอกมันคืองามแต่สันดอก
เจ้าของก็เฮ็ดก็งานนี่แหละไทยมัน
เจ้าโอ้ยพ่อแม่ไอ้บัตรนี่
พัก
มาเด้อมาซื้อ
เอาบอกจังหวัดเนี่ยบอกบ่อยเขามาซื้อจังหวัดนะ
มาซื้อเห็ดมาซื้อเห็ด
นี่มามามาซื้อเห็ด
เอออยู่บ้านอันห้วยแดงเฮ็ดอยู่ภูเม็ง
อืมอยู่บ้านห้วยแรง
เพิ่นสิเก็บ
อืม
เก็บมาซุมื้อเนาะ
ไปเก็บสมอ
เก็บเสมอ
เออเก็บซุมื้อ
ผู้ใดต้องการว่าอยู่หัวหมักยมเนี่ย
แม่ แม่สดิงซื้อเหล้าอ่ะ
เออ ซื้อแม่ซื้อแม่สดิ้งเจ้
เออซื้อแม่สดิง
เออ มา
หลากหลาย
โอ้แล้วมันคือสิสดิ้งเจ้
เออ
ฟังแต่
เออ
โอ้ย
ซื้อรถ
ฟังแล้วสู
ฟังแต่ซื้อโลดซื้อว่าแม่สดิง
เออ
บ้านห้วยแล้ง
เออบ้านห้วยแล้ง
เอออยู่เนี่ยอยู่กกบักยอม
อันคือว่าเขาไปไต่ยามขึ้นเขาคือว่าเอาเบิดแล้วก็คือจังยั่งอยู่คั่นดอกว่า
เอาดวงไฟดวงมันเนาะ
ยามขึ้นคือว่า
ดวงไว้ดวงมัน
เออมันแล้วแต่ดวงติ
เพิ่นไปไต่บ่เบิด
แม่น คือซื้อเลขกันล่ะ
เว้ย
เอาคนไปไต่
คู่หนึ่งคุณเนาะ
สิสิบ่ซ้ำสิเลขบ่ดวงไฟดวงมันนี่แหม
ไปยังนะ แกงไปให้หลวงพ่อสันมื้ออื่นมื้อ
ถ้าดวงไฟดวงมันเนาะ
เออ
อื่นข่อยสิกลับไปพุ่นอีก
มื้ออื่นสิเอาไปให้หลวงพ่อสัน
พอบ้านใด หลวงพ่อบ้านกระเดา
อ่าหลวงพ่อ
กระเดาเนี่ย
อ่า
กระเดาซ้อเรากระเดาซอเรา
ก็เราเสาเราละ
เจ้าคือคือเป็นยายอันที่ละมาอันหายายบัวดีๆเสียเด้
อยู่อันนี้แม่อันดองไม่ใช่เวท
อืม ดองไม่ดองไม่ใหญ่อันดองดองไม่ใหญ่เบน
ดองไม่ใช่อัน
เบน
เบน
อ่า
บ่ได้มาจักเที่ย บ่แม่นเราดอก
ยังว่าคล้ายๆ
อ่าคนคือกันนั่นซื่อดอกอ่าคนผู้
เจ้าก็อ้วนสิอ้วนก็เราเราจอยก็เจ้าอีกเรา
อ่าคนผู้ให้คือกัน
เอา
เราผู้ดีอยู่
อันนั้น
<laughs> เออ
เรามาตอนแต่งงานอีหมกอั่นเจ้าน้ำไทยวิดีโอ
เราผู้ดี
แม่น
แม่น
อั่น
แม่น
โอ้ย
เมีย
แม่น
เจ้ามาจังจำได้
ยืนแอแลอยู่
นะ
แท้ข่อยนี่ล่ะ
เอาก็เพียงสิจำบ่ได้
ข่อยข่อยก็ลง
อันข่อยเราจอดรถ
YouTube ไปแล้ว
ก็ฟังแต่ชื่อข่อยเพียง
ไว้หั่นเราถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ
เออ ได้ฟ้อนบ่
ฟ้อนโพด
จะได้ จะได้ฟ้อนยุ่นยุ่นบ่ใส่สุดเหลืองบ่
ฟ้อนเออ
เออเราถ่ายเอาอยู่
บ่ก็บ่ได้ใส่ชุดเหลืองดอกข่อยฟ้อนซื่อๆ
เจ้
แล้วอยากนะ
งานแต่งงานคู่เพิ่นติหือ
แม่น
เออ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เจ้ามาศพติคือเพิ่นบอก
เออเออ
เออ
ข่อยมาสอบพอดีข่อยก็เลย
คนข่อยมาจอดรถอยู่หั่น
เจ้าเจ้ามาศพก็เลยเห็นเพิ่นแห่
เจ้ามาจอดอยู่นี่ผัวข่อยมากวนได้ไปแล้ววัน
เออข่อยก็เลยไปน้ำเพิ่น
อืม
เออเออ
เออก็เลยไปน้ำเพิ่นซั่นเด้อ
ข่อยย่างมาหาหมู่เจ้าอยู่นี่เราจอดรถไว้หั่นจอดรถไว้แล้วไป
ผัวข่อยมักม่วน
เออข่อยย่างมาหาหมู่เจ้า
เออ
เตี้ย
อยู่นี่
ไปน้ำพ่อละ
เออ
วันนี้สาวใหญ่ห้องหาข่อยเด้อน่ะเออมันไปอีกว่าซั่นว่าเอาก็ยังว่าไทยเนาะกันว่า
เออเออ แล้วย่างไปจนว่าฮอดพูน
ข่อย
คนมัก
น่ะทางโค้งพุ่นน่ะ
บ่รู้จักเพราะว่าข่อยขี่รถไปก่อนข่อยบ่เห็น
อ่าคนมักไทยเราเห็นหวยเห็นหองกับไทยเนาะ
เจ้าไทยไปฮอดเฮียนเพิ่นบ่
เออไป
เป็นยัง
พูดแล้วไปฮอดพูดแล้วทางโค้งพูด
ร้านข่อยตัวว่า
นำไปอ่ะ
เตี้ย
ผัวข่อยมักม่วนไปแล้ว
อีพ่อ นี่
เออ
บ่นะยืนถาเมีย
คนอ้วนไปไทยแต่คน
บ่
ยืน
อีพ่อ
บ่
ถาผัวขี้รี่อยู่หั่น
ว่าซั่น
บ่เป็นไทยซื้อในแม่ฟ้อนพร้อมเด้อ
อืม
เฮ็ด
เออมือหนึ่งฟ้อนมือหนึ่งไทยเนาะอืม
อันนี้เฮ็ดโจโล
โอ้พุ่นพุ่นเบิ่งดูโอ้เห็นแต่เอากินลงไปบัดนี้
อันนี้งามไกหลี
อ่า
คนที่ว่าแตกบ้านมาสิ
พุ่น แตกบ้านมันแล้ว
แต่ไม่ดีแล้ว
เออ
บอกมาถามซื้อเฮ็ดแต่ไม่งี้สะดิ่งว่าจั่งซี้
บ่มีซ้ำบ้านหัวแรงมันยายสลิงบาทเนี่ย
ครับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ